วัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับเกม Auto Chess มีอัปเดตมินินะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ นะครับผม มีอะไรบ้างไปชมกันได้เลยครับผม Adjustment ก็เลยนะครับ ก็เป็นตัวตัวดูมตัวไอ้ Dominator นะครับ ตัวกลางตัว Greater อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้เขาจะเปลี่ยนเอฟเฟกไปแล้วนะครับ มันจะกลางเหมือนเดิมนะครับ แต่ไอตัวศัตรูที่อยู่ในโดมเนี่ยเขาจะลดความเร็วแทน ปกติจะไม่ขยับใช่ปะแต่ลดความเร็วศัตรูลดลง แต่ไม่รู้ลดลงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีส่วนคนเอ่อเพื่อนเพื่อนในทีมที่อยู่ในในในโดมนะครับ เขาจะได้ความเร็วในการโจมตีนั่นเองนะครับสามสิบห้า สี่สิบห้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ตามตามเลเวลนะครับ ระยะเวลากลางก็ หก วิ เจ็ด วิ แปด วินะครับ สามดาว แปด วิ ฟูดาวก็ สิบห้า วิ สิบสอง วิ สิบ วินะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยได้ได้ตีได้บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้เพื่อนเนี่ยตีเร็ว ซึ่งอันนี้น่าจะอาจจะมันอาจจะโหดกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปลองนะ มันก็ศัตรูก็มีมีโอกาสที่จะได้โจมตีได้โจมตีแม้จะอยู่ในโดมนะครับ อาจจะต้องเพิ่ม speed สู้อะไรเงี้ยเวลาเจอ Greater แต่ไอตรงเนี้ยไอตัวที่เพื่อนที่เพื่อนมันจะตีเร็วเยอะมากเลยนะ ไม่รู้มันจะเก่งขนาดไหน ยังเจอเจ๊เจ๊สามดาวเข้าไปเนี่ย วันแรกเลยมั้งเนี่ย ต้องไปลองดูอีกที อันนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับ มา มาอัปเดตให้ทุกคนก่อนนะครับ ก็เลยไม่ confirm ไม่ได้นะครับ ยังให้ข้อมูลเท่านั้นนะ ไปดูตัวต่อไปนะครับ Doom นะครับ ulti ของ Doom นะครับ ก็คือจะไม่ให้ heal แล้วนะครับ ปิด heal เลย Doom ก็ปกติแล้วจะมี item ตัดเลือดก็มีอยู่อันเดียวครับเป็นลูกตาใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าไม่มี item ลูกตาก็อาจจะเอา Doom มาแก้ขัดได้นะครับ หรือเอามาเป็นตัวช่วยได้นะครับข้อเสียของ Doom ก็คือมันมันอาจจะไม่ได้ Doom ตัวที่เราอยากตัดเลือดไงแต่ก็ยังดีนะครับยังเพิ่มเอฟเฟกต์ตัวนี้มาอย่างไปเจอไอ้ตัวโคเบตที่มันปั่นแล้วก็มีดูดเลือดใช่ไหมถ้าใส่ไปมันก็อาจจะไม่ได้ดูดเลือดไงมันก็อาจจะสู้ได้ครับปกติตอนนี้คือใส่ Doom มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับตัว Swordman นะครับตัวปั่นอันนี้มาอาจจะช่วยได้นะครับเพราะว่ามันไม่ดูดเลือดแต่มันก็ยังปั่นอยู่ลองไปเล่นดูอีกทีนะครับส่วน Mage นะครับก็เป็นการลดลดต้านนะครับอาจจะเป็นการ buff Mage มากกว่าครับเนี่ยจาก Mage สามนะครับลบไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับหกนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะหกนี่แบบเอาเรื่องนะครับส่วนเก้าก็เท่าเดิมครับเพียงแค่แช่แข็งนะครับเวลาโดน skill มันก็จะแช่แข็งใช่ไหมแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะครับสาม สามร้อยวิระยะการแช่แข็งสามร้อยวิคืออะไรอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะต้องไปลองดูอีกทีนะครับผมยังไม่เห็นภาพนะครับโอเคเป็นเอาเป็นว่า Mage นี่มัน buff แล้วนะครับส่วน Warrior นะครับก็เป็น buff นั่นแหละ buff Warrior นะครับ Warrior หกเพิ่มเกาะเข้าไปครับจากสิบสองเป็นสิบสี่นะครับ เก้า ก็ สิบ สิบสองเป็นสิบสี่เหมือนกันนะครับ ก็จะสะท้อนโจมตีนะครับ ทั้งทั้งเวทแล้วก็กายภาพนะครับ pure damage ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีอะไรครับ Warrior ก็เพิ่มเกราะนะครับ จาก สิบสอง เป็น สิบสี่ หก กับ เก้า แค่นี้ครับ ก็เป็น update มินิครับ มินิอัพเดตเพียงแค่นี้นะครับ หลักๆผมก็น่าจะเป็นในตัวนี้แหละครับ เพราะว่าตอนนี้ Greater มาแรงสุดแล้วครับ Greater number one นะครับ ก็ยังไงก็ต้องไปลองกันดูอีกทีหนึ่งว่า Greater มันจะมันจะเก่งขึ้นหรือมันอ่อนลงก็ไปดูอีกทีนะครับ อยากให้มันลดลงนิดนึง ไม่รู้ว่านี่เป็นวิธีแก้หรือเปล่าก็อาจจะลองมาไง เอาละเดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับการอัปเดตมีอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ สวัสดีครับ